ค่ะ ดอกของมะขามนะคะ มะขามของเรากำลังออกดอกเลยค่ะ มีฝักอ่อนนะคะ ฝักอ่อนของเขา มะขามนี่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ ฝักอ่อนก็เก็บมาตำน้ำพริกได้ค่ะ ฝักแก่ก็นำมาปอกแล้วก็ดองเป็นแช่อิ่ม ตอนนี้ มะขามของแม่บูกำลังออกฝักเลยค่ะ ซึ่งลำต้นของเขานะคะ อายุยืนมากค่ะ มะขามเป็นไม้ยืนต้นนะคะ แม่บูได้ทำการ ใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็ใช้ฟางข้าวกลบนะคะ ลำต้นนี้อายุยืนค่ะ ประมาณสามสิบปีแล้วค่ะ นี่ค่ะเริ่มออกดอกนะคะ ซึ่งมี ดอกของเขาก็จะมีสีสันสวยงาม ใช้ทำกับข้าวได้นะคะ ใช้เป็นแกงได้ค่ะ แกงกะทิ สูตรโบราณนะคะ สำหรับดอกมะขาม และฝักอ่อนของเขานะคะ จะเริ่มทยอยออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ มีฝักยาวมากค่ะอันนี้ ไว้ตามธรรม ค่ะ จะปลูกไว้ตามธรรมชาตินะคะ มีแมลงมาผสมเกสรด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เพื่อนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ มีแมลงบินอยู่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ แมลงผสมเกสรนะคะ นี่ค่ะ เพราะแม่บูปลูกตามธรรมชาติปลอดสารพิษค่ะ แมลงพวกนี้เขาก็อยู่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ฝักอ่อนของเขานะคะ เริ่มเก็บทำน้ำพริกได้แล้วค่ะ ขนาดนี้นะคะ ค่ะสำหรับ ค่ะสำหรับมะขามอ่อนของแม่บูนะคะ แม่บูก็จะเก็บขายเป็นกิโลค่ะ ให้กับ แม่ครัวที่ทำน้ำพริกขายนะคะ พวกแม่ค้า